ตอนล็อกดาวน์นี่คือเรียกว่านรกดีกว่า ความน่ากลัวของมันคืออย่างนี้ คือมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันแบบทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปหมด มันมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย แต่มันเป็นเรื่องของแบบชีวิตการทำมาการหากิน เพราะว่าเวลาเราเปิดร้านอย่างนี้ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายมันเหมือนเดิมหมด สวัสดีครับ จากกายเจิมขวัญ หรือพี่เอ็ม Stranger Fox เป็นชื่อ drag ชื่อในนามในวงการหนึ่งค่ะ
ชื่อมนมิ่งขวัญม่วงมีรสนะครับ อาชีพเป็น drag queen นะฮะ หรือว่าเป็นนางโชว์
ตอนนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัว The Stranger Bar สีลมซอยสี่อยู่ที่สีลมซอยสี่แล้วก็เป็นนักแสดง drag queen เองด้วย อายุ สามสิบหก ปีห้ามบอกใครนะจ๊ะ
Hey, hey, hey! Welcome to the Stranger Bar House of Drag Queen.
ทุกอาชีพมันสำคัญหมดแหละค่ะ อืม มันคือสัมมาชีพทั้งนั้น แล้วก็คือคนกลางวันน่ะเขาก็หาเช้ากินค่ำเราแค่หาค่ำกินเช้าแค่สลับกันแค่นั้นเลย
เพราะเรารักในอาชีพนี้ รักในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการทำงานการ entertain ทำให้ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีหัวข้อว่าพลเอกของประเทศไทยมีเยอะจังเลย ให้เอาออกบ้าง แล้วท่านประยุทธ์ไม่เอาออกเพราะว่าให้เขาไปทำอะไรล่ะนะตอบเหมือนกันแล้วให้นี่ไปทำอะไรล่ะ
ตอนที่เขาล็อกดาวน์อ่ะ คือแบบล็อกปุ๊บปั๊บเลยนะ คือพรุ่งนี้กำลังจะมีคิวโชว์อย่างเงี้ยล็อกปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะไม่มีคิวแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
แต่ก่อนตลาดพัดพงแบบดังทั่วโลกใครก็ต้องมาช็อปตอนนี้ตลาดตายไปแล้วสองปีไม่มีเลยไอ้ปีแรกความเข้าใจของเราว่ามันเป็นของใหม่มันเป็นเรื่องใหม่เป็นปัญหาใหม่ที่เขาแบบอาจจะแก้ไขไม่ได้ซึ่งมันก็แบบ below standard อยู่แล้วอะแต่พอปีที่สองปุ๊บแล้วมันย่ำอยู่ที่เดิมอะนี่คือแบบทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนี่คือโง่
ไม่มีเงินใช้เลย มันไม่มีพื้นที่ให้เราได้ทำงาน ไม่มีพื้นที่ให้เราได้แสดงออก
ผลกระทบของเราคือขนาดเราไม่มีเงินจ่ายแบบพนักงานหรือนักแสดงอะน้องๆนักแสดงเนี่ยยังต้องแบบหนูมาเล่นก็มาเล่นให้ฟรีมาช่วยมันจะได้แบบอยู่ได้ไปก่อนอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายมันเท่าเดิมแบบ ทั้งหมดยกเว้น ไม่ต้องจ่ายตำรวจเพราะไม่ได้เปิดร้าน <laughs> เราไม่อยากให้มีอะไรพิเศษหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้เห็นเราเป็นหนึ่งในกระบวนการของของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มันมี include เราเข้าไปบ้างมีสวัสดิการครูมีการช่วยเหลือชาวนามีนู่นมีนั่นมีนี่แต่แบบ คือเราเหมือนเป็นแบบนางร้ายโดยที่ยังไม่ทำตัวร้ายอะนึกออกไหมแต่ที่เราจริงๆเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนของประเทศนี้ปะ อืม
เดินผ่านหน้าร้านเดินเข้ามาหันเข้าไปในในซอยอ่ะเป็นเหมือนกับซอยร้างเรารู้สึกแบบใจมันหวิวอ่ะน้ำตามันก็ไหลอ่ะรู้สึกแบบ ไม่ใช่ feel นี้อ่ะ
ไม่ได้ขอเงินแม่มาแบบ ครึ่งชีวิตอะ ให้ตลอดอย่างเดียวไปดีกว่าจะพูดขอเงินเขาครั้งแรกนะ รู้สึกแบบอายชิบหายเลย รู้สึกแบบไอ้เหี้ย เราเป็นลูกผู้ชายนะเว้ย ถึงจะเป็นตุ๊ดก็เหอะเราเป็นผู้ชายนะเว้ยเราล้มนะลูกน้องเราทั้งหมดล้มแม่งหมดเลยครอบครัวเขาจะล้มหมดเลยเพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วเราเราคิดเลยว่าฉันจะล้มไม่ได้ ฉันจะล้มไม่ได้ฉันจะล้มไม่ได้
ตื่นได้เลยค่ะ
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณของวันใหม่บอกตัวเองให้แจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังเสียงนาฬิกาคงไม่ต่างจากเสียงไก่มันปลุกจากฝันที่หลับไหลให้ตื่นมันลงมือทำตรากตรำมือดำไม่มีคำว่าลานอนค่าบ้านค่ารถจ่ายภาษีอากรโลกไม่มีเวลาให้ความห่วงหาอาทรเพื่อลูกเพื่อแม่เพื่ออนาคตเพื่อเมียต้องไปซาลอนมีเวลานอนอีกเยอะแยะในโลงศพแสงอาทิตย์ไม่เลือกชายทั้งบนหลังคาและบนดบไม่กลัวแดดก็ออกมาสู้ให้ดิ้นให้รนกันจนจบรีบลุกขึ้นมาไปเปิดประตูไปเปิดหน้าต่างแง้มวงกบถ้ามัวหลบก็คงไม่ต่างจากตายมีท้อมีเหนื่อยก็คงมีบ้างประปรายแต่ว่าเช้านี้ชีวิตของเราก็คงไม่ต่างจากนายยังมีแม่ส่งสติกเกอร์มาอวยพรจากไลสวัสดีวันจันทร์รีบลุกขึ้นมาจากที่นอนหัวเขามีไว้ให้ยืนอย่าเอาไปใช้น้ำตาหรืออ้อนวอนสวัสดีวันอังคารเชื่อมั่นอย่าสั่นคลอนเกิดมาจนแต่ก็ยังสู้ช่างแม่งกองเงินกองทองสวัสดีวันพุธพฤหัสบดีเหน็ดเหนื่อยตรงกลางสัปดาห์แต่สัญญาณชีพยังมีสวัสดีวันศุกร์เสียงนาฬิกาปลุกบอกเราเสมอให้ตื่นมาสู้แล้วให้วันตายเป็นวันหยุด
เรามาอยู่รวมกันเป็นเมืองเพราะเราต้องการหางานทำ นั้นเมืองก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยแรงงานในหลากหลายรูปแบบ ช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมามีแรงงานกลุ่มหนึ่งครับที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเลยตั้งแต่ตอนต้นเลยแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันก็คือกลุ่มแรงงานที่ทำงานในภาคกลางคืนฮะ อาจจะรวมถึงพนักงานในสถานบริการนักดนตรีพนักงานเสิร์ฟต่อเนื่องไปถึงรถแท็กซี่รถสามล้อที่ให้บริการคนที่ทำงานกลางคืนเหล่านี้ คนเหล่านี้ไม่ได้รับการเยียวยาและยังมีขาดการดูแลที่เหมาะสม ก็เป็นหนึ่งในนโยบายของเราครับที่จะมีนโยบายผู้ว่าเที่ยงคืน ที่จะดูแลคนที่ทำงานในธุรกิจกลางคืนที่ต้องเลิกงานดึกต้องเดินทางกลับบ้านให้ได้รับการดูแลที่เหมาะสมมีความปลอดภัย เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติครับผมก็ขอส่งกำลังใจให้พวกเราชาวแรงงานทุกคนครับให้มีกำลังกายกำลังใจฝ่าวิกฤตหนนี้ไปให้ได้ครับผมว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นเราเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้วเรามาเดินไปด้วยกันครับเดินไปด้วยความหวัง และเราจะผ่าวิกฤตหนนี้ไปด้วยกัน
พอมันเริ่มซามันก็กลับเริ่มกลับมายืนได้อะนึกออกไหมคือ โชคดีที่ไม่ได้ยอมแพ้ไปก่อนอะ
ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลัง